คุณ
ช่วงนี้ก็พาทุกท่านนะมาชมบรรยากาศยามเย็นนะณลาน
นาวีนะครับก็ ชอบใจที่น้องแมะนี่แหละครับครับผมขอบคุณครับ
องค์ปู่นะตลอดยาวมาจนถึง
แล้วก็คุณ
สะพานข้ามคลองห้วยบุงนะเราได้เห็นก้อนเมฆนะสีทองนะครับผมนะสีทองผ่องอำไพสวยงามมากนะ
มา WLAIRAT นะครับ AK นะครับก็
เปล่งประกายระยิบ
ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณกรณ์ก็ไปให้กำลังใจช่องอื่นนะครับขอบคุณนะครับที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
นะพริบพราวนะสวยงามมากนะเป็นรูปทรงที่เราไม่เคยเห็นมานานมากนะ เป็นรูปทรงประหลาดนะฮะ
ขอบคุณนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ FC
เรียกได้ว่าณตอนนี้ท่านสามารถใช้จินตนาการนะมองได้เลยนะว่าท่านจะมองให้เห็นเป็นรูปทรงอะไรนะครับผมนะ
นี่ครับโอ้ สวยงามมากเลยกดไลค์ให้นะครับขอบคุณคุณนงรักมากเลยนะครับ
เมฆสวยมากนะฮะ ขึ้นอยู่กับจินตนาการของท่านนะครับผมนะ ขึ้นกับจินตนาการของท่านว่าจะมองเมฆก้อนนี้นะเป็นอะไรนะครับรู้แต่ว่าสวยแล้วก็แปลกประหลาดแปลกตาไม่เคยเห็นมาก่อนนะลักษณะของก้อนเมฆในวันนี้นะครับผมนะ ท่านใดคิดว่าก้อนเมฆที่เห็นนั้นรูปทรงเหมือนอะไรก็นะ
นี่นะครับ ตอนนี้
พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมนะเรามาร่วม
หลายๆช่องนะครับก็ถ่ายก้อนเมฆ
เปิดประตูสู่จินตนาการ
สวยงามมากเลยนะครับ FC
นะเรามาร่วมเปิดประตูสู่จินตนาการให้กับทุกท่านแล้วนะครับผมนะ
นี่ครับก็ สวยงามมากนะครับ อ๋อ นี่ครับโอ้ ขอบคุณนะครับที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ นะคุณพีสต็อปนะครับก็ ส่งสติกเกอร์รูปหัวใจพลังบวกมาให้ด้วยนะครับ เย็นนะครับ อันนี้ไม่ได้ 1,000นะครับอ๋อคุณป้าละไมก็สวัสดีครับคุณครับสวัสดีนะครับ
โอ้สวยจริงๆนะครับตอนนี้นะฮะ
คุณป้าละไมสวยงามยามเย็นใช่ครับสวยงามยามเย็นนะครับ
พี่เสือจะพยายามปรับแสงให้ได้หลายระดับดูนะว่าเกิด ถ้าแสงแต่ละมุมนะที่เราปรับนั้นรูปทรงจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนนะฮะ
โอ้คุณ
โอ้มุมนี้เหมือนม้า มุมนี้เหมือนม้ากำลังวิ่งเลยนะครับผมนะมุมนี้นะฮะ
โอ้
คล้ายๆมังกรนะฮะคล้ายๆมังกรคล้ายๆม้ากำลังวิ่งนะฮะ โอ้สวยมากนะฮะสวยสุดยอดเลยนะครับมุมนี้นะฮะโอ้ โอ้สวยมากเลยนะครับ
นะครับ
เป็นสีขาวสีเทานะฮะสีเหลืองสีทองนะฮะ
ถ่ายแล้วบางหลงแบบนี้ครับครับผมขอบคุณนะครับที่บอกมานะครับ
สีขาวเทาเหลืองทองนะ
สวยงามมากเลยนะครับ
ที่มองเห็นณตอนนี้นะครับผมนะฮะ ว้าวนะ
สวยงามมากนะครับ FC
ตรงนี้เมฆสวยนะ
เมฆสวยมากนะตอนนี้นะครับ
เฮ้ย
สุดยอด
แม่เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอครับแม่จะสวยผู้ชาย
เมฆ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 นะฮะ
ครับ
<laughs> เมฆสวยมากเมฆสวยมากนะ
เอาตลอดนะทุกเม็ดนะเดี๋ยวนี้เนี่ย
ตอนนี้รูปทรงเริ่มนะฮะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ก้อนเมฆเริ่มเปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะฮะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศสวยงามมากนะครับ
มีความคล้ายมังกรนะคล้ายพญานาคนะคล้ายม้ากำลังวิ่งนะฮะ
โอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยครับ เฮ้ย
กกอกแดนสวรรค์เลยเนาะนะ
อ๋อ
แสงสวยมากนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหแปลกตามากนะฮะ ท้องฟ้าสวยมากครับพี่เสือสวัสดีน้องต้นอ้อนะครับ
น้องนะครับน้อง
จังหวะตรงเนี้ยตรงคอเนี้ยสวยมากเลยเนาะถ้าสมมุติเรามองเป็น
นี่ครับ FC นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ
เป็นอะไรนะเป็นเหมือนพญานาคหรือว่าเป็นเหมือนมังกรนะตรงเนี้ย
เอาไปเอาของนะครับไปเอาของพี่เสือ
แสงสีทองสวยมาก
ครับนี่นะครับไปเอาของข้าวก่อนนะครับ
เป็นสีทองนะฮะ ไปเอาอะไรครับ
ข้าว
แจกข้าวเหรอ
ใช่
ใครบอก
ไปย้ายใส่สมอน
ไป
นี่นะครับ
ไปวิ่งวิ่งวิ่งทางนู้นเขาบอกว่าแสงสวยเห็นตรงมังกรเห็นตรงองค์ปู่พญานาคพอดีต้นหักวิ่ง เอาวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเอา วิ่งวิ่งวิ่ง FC เขาบอกทางนี้สวยมาก
เดี๋ยวต้องวิ่งมาแล้ว
เห็นไหม
วิ่งมาด่วนเลยนะ
เขาบอกทางนี้สวยมาก
ลิ้นด้วยเห็นไหมนั่น
โอ้สวยมากนะครับตรงนี้
มีลิ้นด้วยเห็นไหม
อ่ะ
สวยมากเลยนี่ยาย
มาดูมุมนี้ต่อนะทุกท่าน
ผลไม้ถิ่นกำแพง
แคปไว้แล้ว ตอนแรกสวยอยู่นี่
สวัสดียามเย็นค่ะคุณวีโวเหมือนองค์ปู่เลยใช่ครับ
เรียกตั้งนาน สวยมากๆเลยจ้ะเห็นไหม
ก้อนเมฆเหมือนภูเขาไฟ
ก็
คุณระพินอัศวินแสนสุขสวัสดีครับ
มันถือว่าอยู่นานนะครับ
เนี่ยดู
องค์ปู่ปาริจิตที่ทนาย
แ
นาน
สมเกียรติ
ทบจะไม่เปลี่ยนรูปร่างเลยนะครับ
จิบแจกภาพแรกที่ดิฉันเห็นทางยูทูบก็
เปลี่ยนไปแค่นิดเดียวนะครับ
ใช่ ตอนแรกสวยมากเลยนะคะ
มองไม่ได้เลยเหรอ
จิบแจกโชคดีครับ
ตอนแรกสวยมาก
นายไทเกอร์ ลาบปลาดุกแซ่บ
พาทุกท่านมาชมความงามของก้อนเมฆนะครับผมนะฮะเป็นเมฆรูปร่างนะฮะแปลกประหลาดที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
อ๋อ ยังไม่ได้ทานครับอยู่ในกับถุงย่ามนะครับอยู่ในถุงย่าม
เป็น
สวยอีก
นะครับ
รูปทรงที่คล้าย
แล้ว
ขอบารมีองค์ปู่บริจิตคุ้มครองให้พบแต่สิ่งดีๆสาธุ
ๆบางท่านก็มองคล้ายๆองค์ปู่นะฮะคล้ายๆพญานาคคล้ายๆมังกรนะฮะคล้ายๆคือรูปทรงก็
ครับสาธุสาธุครับ ยิ่งเหมือนนะครับนั่นแหะเหมือนภาพซ้อนภาพเลยนะครับ
เนี่ยมี
เหมือนปาก
แปลก
ปาก
นะครับ
ตานะฮะเอาเป็น
ด้วยนะคะ
ดูดีๆนะครับ
ว่าเป็นรูปทรงแปลก
มีปาก
เหมือนภาพซ้อนภาพนะครับ
ตาที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผม
ภาพจริงๆมันชัดกว่านะครับ
สวย สวยมากเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าใครเอาภาพนี้นะไปขึ้นทีวีจอใหญ่ๆนะครับ นะ มันจะเห็นชัดมากนะครับเอกบารมีปู่ครับคุณเอกบารมีปู่ครับสวัสดีครับ
ดูของยายสีสวยมาก ของยายเป็นสีทองหมดเลยเห็นไหม
โอ้สวยมากเลยนะครับผมตอนนี้นะฮะ
ของยายเป็นสีทองเลยนะคะเครื่องของยาย
เหมือนองค์ปู่เลยเนาะนะฮะดูดีๆนะก็คล้ายๆองค์ปู่นะฮะเหมือนเงาสะท้อนอยู่ด้านหลังนะฮะเป็น background อยู่ข้างหลังนะฮะ
นะครับ สวยงามครับทุกอย่างนะครับความเขียวขจีเกิดขึ้นนะครับคุณ
สวยไหมคะ FC
สิริพรนะครับ เอกบารมีคุณนัทนัทสวัสดีครับทนายไทเกอร์
แคปเอานะคะแคปเอานะคะ แคปไปเลยนะคะสวยมาก
นะครับอ้าว สี
ยายแคปไปหลายรูปแล้ว
จะค่อยๆจางลงไปนิดนึงนะครับ แต่ภาพ
โอ้สวยมากเลยฮะ
แคปเอาเลยนะคะ แคปเอาเลยนะคะ
ช่างหนูเริ่มแล้วนะครับติดตามตลอดกดเอกบารมีปู่นะครับ
เขาเปลี่ยนทรงไปเรื่อยๆแล้วนะคะในตอนนี้นะคะ
แต่ก็ยังเป็นรูปทรง
ได้แต่
ที่ดีอยู่นะครับดู
อะไรมีอะไร
เร็ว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 
ดูสิเดี๋ยวไม่ทัน
ลงมาลงมา
ลงมา
เร็วไปดูช่องอื่นไม่สวยเหมือนช่องนี้
ตอนแรกสวยกว่านี้อีก
อุ้ยมีของดีพี่
ไปดูช่องอื่นไม่สวยเหมือนช่องนี้ต้องรีบมาช่องนี้
ของยายไปดูช่องสมอชาแนล
ช่องเสือพาไปสวยที่สุดณตอนนี้นะครับผมนะ
กล้องในเนี่ยซื้อมา400,000
ช่องนี้สวย
500,000นะฮะ
ช่องผมซื้อมา 4,500 นะครับแต่สวยมากครับ
โอ้ยนายโพธินะฮะ
เกิดอะไรขึ้นพี่เสือ
หนีสิ
ก้อนเมฆนะฮะเป็นรูปทรงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ
กล้อง
ขอบคุณ
แล้วแต่
ยายส
มากครับ
เอา
มอนสวย
ขอบคุณ
จินตนาการของ
อีกแล้วบอก
ที่สุดและเห็นชัดที่สุดสีทองอลาม
ท่านนะครับ
อย่างนี้ต้องขอชม
เลย
โอ้โหไม่ธรรมดา
สวยมากๆ
สวยสวยจริงๆสวยจริงๆครับ
ช่องเสือพาไปภาพชัด
อุ้ยกล้อง
คุณ
สวย
ในชัด
เยเซลิน
ที่สุดตอน
มากเลยนะฮะ
นะครับสาธุครับส
นี้นะครับผมนะฮะ
มีแต่ภาษา
ชัด
าธุ
อังกฤษเต็มเลย
กว่าครับนะเปลี่ยนไปซะเดี๋ยวนะ
ขอพร ทุกคนเลยนะครับ
โอ้พี่อ๋อไปลงแล้วเหรอ รอก่อนใจเย็นผมยังไม่ได้8
<laughs> ไม่อะ
นาทีเลย
มีแต่ภาษาอังกฤษ
ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะ
มีแต่ภาษาอังกฤษ
โอ
มุมไหนวะ
นะ
้สวยมากสวยมาก
เดี๋ยวทำไมมีแต่ภาษาอังกฤษ
มุมนี้เหรอสวย มุมนี้เหรอ
คุณมาช้านะฮะถ้าอยากเห็นสวยมากกว่านี้ต้องไปดูในช่องเสือพาไปนะครับ
ตอนแรกอะ ต้องไปอยู่ ช่องสมอนชาแนลนะคะ
จบดีแล้วครับพี่ออกไปแล้วเข้าใหม่ก็มีโฆษณาช่างหนู
ดูก้อนเมฆรูปทรงสวยงามนะครับ
ตอน
แปลก
ขอบคุณครับ
แรกสวยกว่านี้อีก
ประหลาดนะมันเป็นทรงที่
คุณวุฒิรอบครอบนะครับสาธุค่ะคุณรับเขาลำแล้วเหรอครับลำไปแล้วครับ
เรายังไม่เคยเห็นนะเป็นปรากฏการณ์ที่ธรรมชาติได้มอบให้
ลงคลิปใกล้จะเสร็จแล้วครับลงคลิปให้ดูนะครับ
ให้เราได้เห็นความงดงามนะครับผมนะฮะ
บางกล้องบางกล้อง
เมื่อกี้ตกใจนะ
แล้วหมดเจาะกับตรงองค์ปู่ด้วยนะ
84 ท่านแล้วครับ
อย่างนี้เลยเนาะเหมือน